ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับพี่ เอ จาก Acapital กันอีกแล้วนะ ก็ต่อจากรีวิว Buddyfight กล่องอ่า เอส ซี ดี ศูนย์ห้า ไปนะครับ ก็เป็นถึงคิวของ Vanguard นะชุดใหม่นะครับ ที่เข้ามาแล้วนะ ตอนนี้พี่เอก็เริ่มหันมาเล่น Vanguard กันอีกแล้วนะ ตอนแรกก็เล่นกันไปเมื่อก่อน แต่ว่าก็ไม่ได้เติมไปเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้จะมาเล่นเพิ่มเติมนะครับ เป็นอีกหนึ่งอ่าเขาเรียกหนึ่งการ์ดเกมแล้วกันนะครับ เพราะว่า Vanguard ไปได้ไกลกว่า Buddyfight นะครับ ใครที่ไม่อยากจะเสียใจปล่อยให้การ์ดเป็นกระดาษก็ เอาบัดดี้ไป trade ได้นะ มีน้องหลายคนถามพี่เอนะครับว่าพี่ครับผมแบบหมด passion Buddyfight แล้วครับพี่ผมเบื่อครับนู่นนี่นั่น promo ไม่สวยเลย promo ล่าไปก็ไม่ดี อยากย้ายเป็น Vanguard พี่แนะนำ deck หน่อยก็พี่ก็แนะนำได้นะ ใครสนใจก็ให้พี่แนะนำได้นะครับ ทักมาใน Discord ได้เลยนะ ยินดีช่วยเหลือทุกคนนะครับอ่าโอเค อ่ะตอนนี้เราก็มาดูในชุด อ่า วี บี ที ศูนย์สี่ขีดหนึ่งสี่สองนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอเป็นขีดหนึ่งก่อนนะ อ่าโอเค อันนี้ก็ เป็นชุดของน้องๆเขานะ แต่พี่ก็จะรีวิวกล่องเดียวก่อนนะครับ นะ นี่เป็นกล่องนี้รู้สึกจะเป็นกล่อง Delete กับเป็นกล่อง Link Joker นะครับกับ Shadow นะ ก็เป็นของคุณนามิดะ คุณฮานะแล้วก็ คุณจีนนะครับอ่ะที่ร่วมลงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง แกะกันสดๆ โอเค อ่ะ นี่ การ์ด Vanguard นะครับทำออกมาได้ดีเลยนะ เดี๋ยวจะแกะข้างหลังนิดนึง อ่ะโอเคครับ <coughs> เราจะมารีวิวกันแบบฉบับรวดเร็วนะ เพราะว่าคิดว่าหลายๆช่องเขาคงทำไปเยอะแล้วแหละ แต่ว่าเราก็จะมารีวิวให้ดู เดี๋ยวเราจะเอาหลังกล่องออกไปก่อนนะ อ่า อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นโฆษณาใช่ อันนี้น่าจะเป็นการฟอยล์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันนะครับ อืม <coughs> มา นี่ชัดเจนสวยงามเห็นไหม อ่า เป็น clan Link Joker นะชวเชลดราก้อนนะครับ คนนี้เกรดสามนะ ได้ force นะครับ นะ อ่าเป็นวัน Vanguard once per turn นะ counter blast เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งนะหนึ่งใบนะครับ bind unit เหล่านั้นในสภาพคว่ำนะ bind ก็คือคว่ำไปเลยนะ Bind unit เหล่านั้นในสภาพคว่ำนะ bind bind ออกไปนี่ก็คือเหมือนเอาออกจากเกมทุกคนนะ มันยิ่งกว่าลง drop นะ อืม แล้วก็มี skill อีกอันหนึ่งนะครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งการ์ดเกรดสามนะหงายการ์ดใน bind zone ทั้งหมดของคู่แข่ง คู่แข่งไม่สามารถ ไม่สามารถอะไรวะ อ่า call normal call การ์ดที่มีชื่อการ์ดเหมือนกับการ์ดที่หงายหน้าอยู่ใน bind zone ตัวเอง รวมการที่บายหลังจากนี้ด้วย อ๋อโอ้โห ก็แสดงว่าสมมุติ สมมุตินะ สมมติว่าเราเจอ Blaster Blade แล้ว Blaster Blade โดนบายออกไป <coughs> แล้วก็โดนหงายด้วย skill เนี้ย เราลง Blaster Blade ไม่ได้อีกแล้ว อือหือโคตรเก่ง ไม่สามารถ คู่แข่งไม่สามารถ normal call normal call คือ call ธรรมดาการ์ดที่มีชื่อการ์ดเหมือนกับการ์ดที่หงายหน้า แต่ถ้า Blaster Blade มาด้วยเซบิเลียนะ ก็ก็ยังได้อยู่นะ โอเคเพราะมันบอก normal call นะ อ่า แสดงว่า superior ได้นะครับ อ้าว มา <coughs> เป็นเกรดอนนะครับ Deleter แห่งคลื่นเกรดอน อ่า rear guard ของคู่แข่งไม่สามารถถูกเคลื่อนย้ายไปยังช่อง R ช่องอื่นได้นะ คือล็อกช่องไว้ปกติ Vanguard เนี่ย จะเคลื่อนช่องได้ในแถวเดียวกันนะ แบบข้างหลังมาข้างหน้าข้างหน้ามาข้างหลังนะ อืม แล้วมีซี auto ลง Vanguard นะ counter blast soul blast นะ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะ bind unit นั้นในสภาพคว่ำนะ ถ้าคุณ ride unit นี้ทับเกรดสาม delete Vanguard ของคู่แข่งนะ ก็คือทำให้ Vanguard ของคู่แข่งกลายเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ นะ พลังโจมตีกลายเป็นศูนย์เทคไฮด้วยนะ อ่า แล้วก็ unit นี้รับคริบวกหนึ่งนะ จนจบ turn นะครับ แล้วมันบอกว่าจนจบ turn ของ fighter เจ้าของ unit ที่ถูก delete จะกลายเป็นสภาพคว่ำและสูญเสียพลังโจมตีไปด้วยนะ เห็นไหมนี่เขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับ จะได้ดูกันง่ายๆเนาะ <coughs> อ่ะ ถัดมาก็เป็นอิกกี้นะ Deleter อิกกี้เมื่อเข้าตัวนี้เป็นเกรดสามนะ เมื่ออยู่ในนี้โจมตี Vanguard นะครับ retire rear guard ใบอื่นของคุณที่อยู่ในช่องแถวตั้งเดียวกับการ์ดใบนี้นะหนึ่งใบนะครับ แล้วก็อยู่ในนี้ได้รับ สี่พัน ตามจำนวนเกรดของคู่แข่งกับ unit ที่ถูก retire เป็นค่า cost ของความสามารถนี้จนจบ turn นะ ถ้า unit นี้ได้รับ power แปดพัน หรือมากกว่านะครับ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ bind unit นั้นในสภาพคว่ำด้วยนะ ก็ถ้าสมมุติว่ามันอยู่แถวเดียว สมมุติมันอยู่ช่องซ้ายนะครับ แล้วช่องซ้ายคู่แข่งมีสองใบก็ไปทั้งบอร์ดนะครับ ก็จะบวก แปดพัน เนาะ แล้วถ้า แปดพัน ติดก็จะได้บายเพิ่มอีกหนึ่งใบด้วยในสภาพคว่ำอ่า เก่งเก่งเก่ง คนนี้นะครับ อ่า นอส อะไรวะ นอส สตรอมดากอนนะครับ เกรดสามนะ เมื่อลงสนาม ตัวนี้ไม่ได้กิฟต์นะ ช่อง rear น้ำลงสนามนะ ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเซเบอร์ดากอนนะ เลือก rear guard เกรดสองหรือสูงกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบ bind unit นั้นในสภาพคว่ำจากนั้น retire unit นี้แล้วก็หงาย dam ด้วย เก่งเก่งเก่ง นี่ กีเวนนะครับ เมื่อเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตีถ้า vanguard ของคู่แข่งถูก delete นะ ก็ส่งการ์ดบนมือคุณหรือ rear guard ของคุณลงกันหกใบ stand vanguard แล้วก็ได้ลบหนึ่งนะตัวนี้ <coughs> ถ้ามันตี ถ้ามันจบการต่อสู้ที่ตัวเองตีนะ มันต้องอยู่บนสนามนะครับ <coughs> คนนี้ก็บอกว่าในการต่อสู้ถ้าคุณมีน่าจะเป็นในตัวนี้นะครับ อ่า Healing เอาไม่ใช่ ตัวนี่ไงสองตัวนะครับ ถ้ามีไอตัว Healing นะ ก็คือตัวนี้ไง Healing นะครับ อ่า อยู่บนช่อง rear guard อยู่ในบวกสี่พัน ถ้ามีคนนี้อยู่อ่ะ ในช่อง rear ก็บวกสี่พันเนาะ แล้วก็ใน drop zone เมื่อ Healing เอ่อของคุณลงบนช่อง rear guard ก็ soul blast call การ์ดนี้ ลงช่อง rear guard นะจาก drop นะ อืม มันจะค่อนข้างเอียงไปไหม รู้สึกมันจะเอียงเอียงนะ อืม <coughs> เนี่ย Healing นะ คนนี้ก็บอกว่าเมื่อตัวนี้ hit vanguard นะ ถ้าคุณมี Healing Deleter ตัวข้างมันอะ counter blast เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะ bind การ์ดในสภาพคว่ำนะ แล้วก็จาก drop zone ด้วย ถ้าไอตัว drop zone ถ้ามีตัวเอง Deleter อันบะอีกตัวหนึ่งนะ ของคุณอยู่อยู่บนสนามนะ counter blast call นี้จากหลุมได้นะ <coughs> โอเคเป็นอ่า Gravity Collapse Dragon นะ นี่เป็นเกรดสองนะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ ride หรือ call การ์ดเผ่า Saber Dragon เกรดสาม จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบในสภาพ rest นะ ลงบนช่อง circle ที่ unit นี้อยู่นะครับ แล้วสับกองการ์ดครับถ้าตัวนี้อยู่ van ก็อาจจะได้ ride van เลยนะ ถ้าตีฮิตเก่งมาก เป็นลูเมทัลโค้ดดราก้อนนะ ช่องกากกับช่อง R นะ เมื่อลงสนามนะครับ ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าจำนวน rear guard คู่แข่ง soul blast ตัวนี้บวกหมื่นหรือป้องกันบวกหมื่นนะ สมมติตัวนี้อยู่บนช่อง rear แล้วกระโดดเข้าไปในช่องการ์ดก็มันก็จะเข้าสนามนะ ก็ soul blast ได้นะครับ ก็บวกอีกหมื่นนะ ก็มันก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งหมื่น หนึ่งสิบพันหมื่นใช่ ก็จะเป็นอีกหมื่นห้าพันเลยนะ อืม คนนี้ต่อเลยโกรไก เมื่อตัวนี้ตัว hit van hit vanguard unit ของคุณสองใบ ได้รับ power สี่พันจนจบ turn นะ ก็เป็นบวกพลัง ต่อไปเป็น ผู้เปิดประตูทมิฬนะครับ เมื่อลงสนามนะ ถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือน้อยกว่านะครับ soul blast หนึ่งนั้นดูสองใบ บนสุดของการ์ดคูณ call การ์ด อ่า ที่มีเกรดเท่ากันหรือต่ำกว่านะ vanguard คู่แข่งหนึ่งใบลงช่อง rear guard และนำที่เหลือไปเรียงไว้ โอเค เป็นโดรอนนะ เมื่อ vanguard ของคู่แข่งถูก delete นำการ์ดนี้เข้าสู่ soul เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ bind การ์ด นั้นในสภาพคว่ำนะ ถ้า damage zone ของคุณไม่มีการ์ดหงายอยู่ก็หงาย dam คนนี้นะครับ Gravity Dragon นะเกรดหนึ่งนะครับ เป็น con ช่อง R นะใน turn คุณ ถ้าคุณมี rear guard สองใบหรือน้อยกว่า unit เผ่า Cyber Dragon ใบอื่นทั้งหมดของคุณที่อยู่แถวนอนแถวนอน แถวแนวนอนเดียวกับ unit นี้ได้รับ สี่พัน <coughs> ตีแรงขึ้นเนาะ อันนี้เป็น Deleter นะ เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard นะครับ <coughs> หรือการโจมตีที่ unit boost hit vanguard ก็ soul blast นำ rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบกลับขึ้นมือนะ ก็เอาไปลงได้ใหม่ <coughs> อ่ะ เจก้านะ เมื่อลงสนามนะครับ counter blast retire rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ bind rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งอยู่ในตั้งตั้งเดียวกับ unit นี้สภาพคว่ำอ๋อก็ทั้ง แถวตั้งเดียว ถ้ามีสองใบก็ไปสองเนาะ คนนี้เลยผู้ควบคุมสนามแรงดึงดูดนะ ถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือน้อยกว่านะครับนำ unit นี้เข้า soul unit ของคุณสามใบได้รับ สี่พัน แล้วก็ตัวเริ่มนะครับ ไมโครไมโครโฮสโฮราโกคิดนะ <coughs> ตัวเริ่ม นี่เป็น อ่าเป็น trigger นะ เป็น พี จี นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น <coughs> เรียกได้ว่า ของ Link Joker นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Shadow Paladin กันบ้าง เดี๋ยวขอ ไปต่อเรียงต่อเลยแล้วกันมา อันนี้เป็น Gustbuster นะ <coughs> เกียร์สามนะครับ <coughs> เมื่ออยู่ในนี้โจมตีนะครับ counter blast หนึ่ง retire rear guard ของคุณสองใบนะแล้วจั่วหนึ่งคู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ <coughs> retire unit นั้น และ unit นี้ได้รับ หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ถ้า soul ของคุณมีเกรดสามที่เป็นคำว่า Blaster อยู่ก็ บวกหนึ่งคีย์จนจบ turn นะครับ เก่งมาก Gustbuster คนนี้ก็เป็น Dark Metal Dragon นะ ก็ counter blast หนึ่ง retire rear guard ของคุณหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดที่มีพลัง เก้าพัน จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดนั้นลงช่อง R และสับกอง คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบ retire rear guard นั้นเมื่อจบ turn นั้น retire rear guard ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้ก็คือ <coughs> เรา call ตัวนั้นใช่ไหม call เสร็จก็จบ turn ก็ retire กลับแค่นั้นเอง อ่า ต่อไปเป็น Shadow Blade Dragon นะ เกรดสามนะ ลงสนามนะครับ เขาหนึ่งนะ ดูสองใบบนสุด call ไม่เกินสองใบจากนั้นลงช่อง rear guard และในสภาพ rest สการ์ดที่ถูกที่เหลือลงช่อง drop นะ <coughs> นี่ก็เป็น Blaster Dark นะ Full Art แบบไม่ฟอย อ่าอันนี้ก็เป็น Trumpeter นะครับ Dark Dark Ball Trumpeter นะ สวยงาม เมื่อลงสนามนะครับ counter blast หนึ่งนะครับ ค้นหาการ์ดที่พลัง ห้าพัน จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ในสภาพ rest และสับกองนะครับ ก็ call ปีกดำได้นะจากชุดเก่านะ ถึงหรือเปล่าปีกดำ ห้าพัน ไม่รู้ นะ แล้วก็เมื่อ rear guard ของคุณ ที่มีพลัง ห้าพัน ลงสนามอยู่นี้ได้รับ สามพัน จนจบ turn นะ ถ้า ห้าพัน ลงอีกก็ บวกอีก อันนี้มันบอกว่าถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าจำนวน rear guard ของคู่แข่งนะ คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ คนนี้ โซบาวนะ มันบอกว่าเมื่อลงสนามจากมือถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Blaster นะในชื่อการ์ด counter blast หนึ่งค้นหา มาบีบาวไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ด call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard และสับกองการ์ดและอยู่ในนี้บวก ห้าพัน อืม เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง พอดีว่ามันล้นละ มันเริ่มล้นกรอบละ ก้มกล้องนิดนึงนะ อ่า เดี๋ยวจะพยายามซ้อนๆแล้วเนาะ เพราะว่ามันเริ่มจะเห็นไม่ทั่วละ เยอะมากนะครับ คนนี้ ไซส์สองเจ็ดพันเนาะ บอกว่า rear guard ของ มันบอกว่า rear guard ของคุณสามใบนะครับ อ่า rest rear guard ของคุณสามใบ อ่า คุณและคู่แข่งสามารถ counter blast เอ้ย หงาย dam หรือ soul blast ได้ ต่างฝ่ายต่างเลือกวางได้ rest rear guard ของคุณสามใบ คู่แข่ง คุณและคู่แข่งสามารถ counter charge ก็คือหงาย dam แล้วหรือว่า soul charge ได้ ต่างฝ่ายต่างเลือกได้ เพื่ออะไรกัน โรโดมาเมื่ออยู่นี้โจมตี Vanguard ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าจำนวน rear guard คู่แข่ง unit ของคุณหนึ่งใบบวกสามพัน อ่านี่ปีกดำใช่ ตัวเป็น promo มาในกล่อง ห้าพัน จริงด้วย เข้า counter blast หนึ่งจวดหนึ่งนะเมื่อลงสนาม และ unit นี้ลงจากมือก็บวกอีก ห้าพัน คนนี้ Apocalypse Bat เมื่อลงสนามคุณสามารถ call การ์ดจากใน soul คุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อลงสนามนะ คุณสามารถ call ตัวเองจากใน soul คุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard ได้นะ ถ้าลง van call อะไรก็ได้นะ ถ้าลง rear call ตัวเองจากใน soul ได้ด้วยนะลงช่อง rear guard นะ หมานะกูรูเบา นะครับ ตัวนี้โจมตี Vanguard นะ unit นี้ได้รับ สองพัน ตามจำนวน rear guard จำนวนเกรดของ Vanguard นะ ถ้าสามก็บวก หกพัน เนี่ยเขาเขียนชัดเจน มาดิบาวนี่คือตัวนี้ นะครับ ไอหมาตัวเมื่อกี้นะนี่ตัวนี้หมาของตัวนี้ ก็คือเรียกตัวนี้ นะครับ ถ้าใน turn นี้ unit ของคุณถูก retire นะก็บวก ห้าพัน นะ เมื่อ unit นี้ boost ให้กับไอตัวนั้นนะครับ ก็คุณจั่วหนึ่งและทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้เป็น จอมเวทนะ โคบอลนะครับ เมื่อลงสนามนะครับ ก็ soul blast หนึ่งเคลื่อนย้าย rear guard ของคุณหนึ่งใบ ไปช่องการ์ด อ๋อ ถ้ามันลงช่องการ์ดเนาะ อ๋อ ก็คือการ์ดเพิ่มได้ว่างั้น <coughs> แล้วก็เป็นตัวเริ่มนะ แล้วก็เป็น trigger นะครับนะ ก็ Shadow นี้ให้ trigger มาครบเลยนะ ก็ พี จี ให้ นะครับ มีคลิกให้ทุก art นะ อ่า แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่อยู่แถมมาในกล่องเนาะ ก็จะแถมให้ไปนะครับ โอเค ก็จบสำหรับกล่องนี้นะ เดี๋ยวจะแกะรวมเลยว่าได้หลังกล่องอะไรบ้างมา เดี๋ยวขอเก็บก่อนนิดนึง <coughs> เพื่อง่ายต่อ การเปิดกล่องอื่นๆนะ มันแยกออกมาดีนะทุกคน ไม่แยกสลับไปสลับมานะครับ เป็น buddy ก็ buddy นะ van เอ้ยไม่ใช่ เป็น Shadow Shadow นะ ลิงก็ลิงนะครับ เพื่อง่ายต่อการ เก็บกล่องและจัดแยกนะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ครับ ก็นี่คือการ์ด Vanguard เนาะ ใครที่อยากจะลองเล่นหรือว่าทดลองอยากฝึกอยากรู้ว่าเล่นยังไงมาถามพี่เอได้นะ พี่เอจะสอนให้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนให้ด้วยนะ อ่ะ นี่ก็เป็นหลังกล่องของกล่องแรกเนาะ อันนี้ก็ใครที่สั่งกับพี่เอไว้นะครับ ก็รอรับได้เลยเนาะ ก็สามารถส่ง promo ที่แข่งในงานของพี่เอเนี่ยไปพร้อมกับที่เราสั่งได้เนาะ เออ ก็ถือว่าเป็นของแถมไปนะครับ แล้วก็จ่ายค่าส่งพร้อมกันนะ ค่าส่งเป็น เจ แอนด์ ที นะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทนะ อืม แกะก่อนนิดนึง ชึบ แล้วก็การ์ดฟอยล์นี่ชุดนี้เก็บไว้ วางไว้ก่อน อ่ะ ชุดนี้ต่อ ไม่เป็นไร ข้างเดียวก็ได้ แกะยากอยู่นะ ของใหม่ก็อย่างนี้แหละทุกคนโฆษณา การ์ดฟอยล์ อ่ะ กล่องสุดท้ายเนาะ เข้ามาลองเล่นได้นะ Vanguard นะครับ คือสนุกไม่แพ้กับ Buddyfight นะ แล้วก็กติกาเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ กติกาไม่มั่วนะครับ ไม่มีจังหวะเคาน์เตอร์โป๊ะป้าโป๊ะป้าแบบมั่วๆนะฮะ Vanguard เนี่ย turn ใคร turn มันนะ เล่นกันแต่ใน turn ตัวเองนะครับ โอเคมา เรามาดูหลังกล่องสิว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ อ่า เอามา ดูทีละใบเลย พิงนี่ ดีลิเตอร์เนาะ สวยงาม ชิง โอ้ เป็น ดาร์คบลอนทัมเปเตอร์เนาะ เป็น ชิง เออ ใบเดิมเกลือ ใบหนึ่ง โอ้ พี จี Shadow โอ้ เป็น Shadow สอง ลิงสอง นะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เอเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ